สวัสดีครับ ผมออฟครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการหุ้นเด่นรอบวัน หุ้นวันนี้ติดสแกนมาถึง สามสิบ ตัวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นหุ้นของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ตลาดบวกมา สิบแปด จุดนะ แต่ก็อย่าลืมนะครับ เตือนกันไว้แล้ว ในรายการแอบมาบอกนะครับ ที่ลงไว้เมื่อวันอาทิตย์ เซตตอนนี้เป็นขาลงนะครับ ตลาดบ้านเราเป็นขาลงแล้ว การขึ้นรอบนี้มันเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ จนกว่าเขาจะสร้างฐานใหม่ได้ เขาถึงจะสามารถกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่ารอบนี้เซตเป็นขาขึ้นแล้ว ต้องไปดูรายการแอบมาบอกนะครับ จะได้รู้ว่าตอนนี้เซตของเราเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อเท่านั้นเอง เอาละครับ ตอนนี้หุ้นของเราเยอะมาก สามสิบ ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันเลยดีกว่าว่าหุ้นตัวไหนเป็นเทรนด์อะไรกันบ้าง เริ่มจากตัวแรกเลยครับ ดี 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 ตอนนี้สร้างฐานใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย หลังจากที่มีการขึ้นย่อทะลุรอบนี้ ก็เป็นการสร้างฐานใหม่ละ การทิ้งตัวกลับลงมานะครับ ชุดนี้นะ ที่มีการพักตัวเนี่ย โลของเขาจะอยู่ที่โซน สิบสามจุดสาม นะ ถ้าไม่หลุดแนวนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ ส่วน ไฮ ของเขานะครับ จะอยู่ที่ ไฮ นี้ครับ ช่วง สิบแปดบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ ถึง แปดบาทสี่สิบ สตางค์ นี่คือ ไฮ ของเขา ถ้าทะลุกรอบนี้ได้ก็จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ครับ ตัวที่สองครับ ไอ แอล เอ็ม ตัวนี้หลังจากที่หลุดเทรนขาขึ้นมาแล้ว ช่วงนี้เป็น Head and Shoulder ใช่ไหม ขึ้นย่อทะลุ แล้วก็พักตัวทำ neckline แล้วก็ขึ้นไปทำไหล่ขวา แล้วก็ทิ้งตัวลงมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเด้งขึ้นของขาลงนะ แต่ว่ามีลุ้นแล้วนะครับ เพราะว่าราคามาจ่อ high ละ high ของเขาที่สร้างไว้คือ สิบสองจุดห้า วันนี้ปิดที่ สิบสองจุดสี่ นะ ถ้าทะลุ สิบสองจุดห้า ไปได้วันพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นจุดกลับตัวที่ชัดเจนแล้วครับสำหรับ ไอ แอล เอ็ม นะ และถ้าผ่านไปได้นะ การพักตัวลงมาไม่ควรจะหลุดโลที่ สิบเอ็ดจุดห้า ครับ ตัวที่สาม อี ที ซี ตัวนี้ต้องบอกว่า วิ่งขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ หลังจากที่ราคามีการหลุดโลชุดนี้ ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เนี่ย หลุดโลมาได้ปุ๊บ แล้วราคาก็พักตัว ลงต่อ สอง วัน แล้วก็ดีดขึ้นเลย ห้า วันรวดนะ ก็ต้องบอกว่า ใน time frame เล็กๆนะครับ อย่าง time frame ห้า นาทีนี้เป็นขาขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมจะพามาดูทรงขาขึ้นที่สวยๆนะ เนี่ย ราคามีการขึ้น แล้วก็พักทะลุ พักทะลุ ออกข้าง ทะลุ ไฮ ขึ้นมาได้ ออกข้างทะลุ ไฮ เนี่ยฮะ ทรงการเป็นขาขึ้นที่สวยงาม ถ้าสมมติว่าใครชอบเล่นในระยะสั้นๆนะครับ day trade เนี่ยก็สามารถเลือกที่ time frame เล็กๆ อย่าง ห้า นาทีได้เลยนะ ทุกการกลับตัวนะครับ มันก็จะมีการยก high ยก low ให้เห็นแบบนี้แหละครับ แล้วก็สำคัญก็คือการทะลุ high เนี่ยจะมี volume เข้ามาด้วยนะ ต้องสังเกตดีๆนะครับ การทะลุ high แต่ละครั้งเนี่ยของ อี ที ซี มี volume ตลอด แต่ว่าถ้าเราดูกันแค่ time frame day อย่างเดียว ตอนนี้เขากำลังเด้งขึ้นเพื่อสร้างคลื่นหนึ่งนะ จะยังไม่ขึ้นเลยนะครับ จะต้องมีการพักตัวก่อน และการพักตัวรอบถัดไปของเขาจะต้องไม่หลุดโลที่โซน หนึ่งจุดหกแปด ครับ ตัวที่สี่ ที เอฟ จี ที เอฟ จี ตอนนี้ น่าจะอยู่ในช่วงของ sideway นะ sideway แล้วราคาลงมาเล่นใกล้ๆฐานที่เป็น high low ก่อนหน้านะครับที่ สี่จุดศูนย์แปด ชุดนี้เนี่ยเด้งขึ้นมาแล้วก็ลงเด้งลงเด้งลงแบบนี้นะก็เป็นลักษณะของการพักตัว แต่ว่าพักค่อนข้างลึกเท่านั้นเอง และราคาลงมาใกล้แนว high low ก็ถือว่าเป็นจุดที่สวยเลยนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงมันต่ำนั่นเองนะ ถ้าราคาดีดกลับขึ้นไปที่ high ได้ high ของเขาอยู่ ห้าจุดหกห้า เนาะ ถ้าดีดขึ้นไปที่ high ได้นี่ก็ถือว่าได้กำไรค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าหลุด สี่จุดศูนย์แปด นะ อย่าลืมนะครับ ต้อง cut loss ทันทีนะ ตัวถัดไปนะครับ สเต็กนะครับ ตัวนี้ เป็นการเด้งขึ้นของขาลง ชัดเจนนะ ดูการทิ้งตัวลงมานะครับ แบบนี้เราก็จะรู้แล้วว่าภาพรวมของเขาเป็นขาลงนะเวลาดูขาลงนะครับ ให้ดูที่ภาพรวมด้วย ดูเทรนด์ด้วย ไม่ใช่ดูแค่แท่งเดียวนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยแท่งวันนี้เป็นแท่งเขียว สเต็กเป็นขาขึ้นแล้วนะ ไม่ใช่นะครับ คือคือต้องดูที่ภาพรวมแบบนี้ โมเมนตัมของเขาเป็นขาลง เทรนด์เป็นขาลงแบบนี้ ก็แสดงว่าการขึ้นชุดนี้เป็นการขึ้นเพื่อลงต่อเท่านั้นเอง และแนว lower high ของเขานะอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นะครับ นี่คือแนวที่ราคาจะมีการดีดกลับขึ้นมา test แต่ก็ไม่น่าจะถึงนะผมว่ามันสูงเกินไป ถ้าถึงได้นะก็น่าจะมีโอกาสเปลี่ยนเทรนด์ได้เลยครับ ตัวถัดไปนะครับ เอ็กซ์ โอ เดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะครับ เอ็กซ์ โอ เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วแหละ ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของการพักฐาน แล้วก็ยังไม่สามารถผ่าน high ที่บริเวณนี้ไปได้ high คือ เก้าจุดเจ็ด นะครับ มีการทะลุขึ้นมาแล้วรอบหนึ่ง เห็นทรงตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยครับทะลุขึ้นมาแล้วรอบหนึ่ง วันนี้ทะลุอีกแล้ว นะ ไม่ผ่านนะครับ โดนกดตลอดเลย ถ้าผ่าน เก้าจุดเจ็ด ได้เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นการกลับตัวเพื่อที่จะเล่นรอบใหม่แล้วนะ แต่ว่ายังไม่ผ่านแค่นั้นเอง ต้องรอลุ้นให้เขาผ่านให้ได้ครับ ตัวถัดไปครับ อ ดูทรงกราฟวันนี้ วันนี้เหมือนจะผ่าน high คลื่นย่อยที่ สามจุดหนึ่งหก ได้นะดูแท่งนี้ แต่ว่าโดนทุบกลับลงมาครับ ทุบกลับลงมาแบบนี้ต้องบอกว่าไม่สวยนะครับ เออ นะต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าเขาจะสามารถผ่านได้ไหม high ที่ สามจุดหนึ่งหก เนี่ย ถ้าผ่านได้นะ ก็จะถือว่าเป็นการเริ่มกลับตัวแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านได้นะ และปิดเหนือ สามจุดหนึ่งหก ได้ low ของเขาจะอยู่ที่ สองจุดแปดหก ถ้าผ่านปุ๊บ แล้วราคาพักตัวลงมาหลุด สองจุดแปดหก ก็ต้อง cut loss นะครับ ถ้าสมมติว่าใครจะเล่นตัวนี้ ตัวที่ แปด ครับ บี ดับเบิลยู จี บี ดับเบิลยู จี เป็นการเด้ง เนี่ยการเด้งชุดนี้เป็นการเด้งของขาลงนะยังไม่มีอะไรน่าสนใจในหุ้นตัวนี้นะครับ แนว lower high ของเขานะ อยู่ช่วงโซน ห้าสิบเก้า สตางค์ครับ ตัวที่ เก้า ซิส โอ้โห วันนี้วิ่งต่อนะ ถือว่าสวยเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมหลังจากที่ราคามีการพักตัวชุดนี้นะครับ ลงเด้งแล้วก็ลง หลังจากที่ราคามีการพักตัวนะครับ แล้วก็มีการ break high ขึ้นย่อย นี่คือจุด break high ขึ้นย่อยนะครับ จุดนี้ break high ขึ้นย่อยปุ๊บมาปิดจ่อแนวต้าน แล้วก็วิ่งต่ออีกเลย สาม วันนะถือว่าเป็น up trend ที่แข็งแรงครับสำหรับตัว ซิส ตัวนี้ และราคานะครับ ถ้าย่อลงมาหรือว่าพักลงมารอบถัดไปนะ ไม่ควรหลุด สิบสามจุดสอง ถ้าหลุดนี่คือแนว stop loss นะครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้บอกจุด stop loss ด้วย ก็คือแนว low ล่าสุดนี่แหละครับ ที่ผมบอกไปว่าจุดตรงนี้ไม่ควรหลุด ไม่ควรหลุดก็แปลว่าถ้าหลุดต้อง stop loss นะ ส่วนแนวต้านไม่มีนะจำได้ว่าตัวนี้เป็นหุ้น all time high นะครับ ตัวที่ สิบ เอ เอส เอ เอส นะครับ สามารถผ่าน high แล้วก็ทำ high ใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ปิดเต็มแท่งด้วย ก็ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ ตัวนี้ก็จะกลับตัวเป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งหลังจากที่มีการออกข้างมานานพอสมควรเนาะ เริ่มออกข้างมาตั้งแต่สิ้นเดือนสิงหานะครับ ก็เพิ่งมา break high ได้ช่วงสิ้นเดือนกันยาเออใช้เวลา หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยทีเดียว และ high low ล่าสุดของเขานะครับ คือ สี่จุดสามหก แนวนี้ไม่ควรหลุดครับ ถ้าหลุดก็จะเกิดการเปลี่ยนเทรนด์ ตัวที่ สิบเอ็ด นะครับ เจ ดับเบิลยู ดี เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ วันนี้สามารถทะลุ high ได้นะครับ เป็นการ confirm ว่าจะยังคงเป็นขาขึ้นต่อไปนะ มาดูใกล้ๆกันครับ วันนี้มีการทะลุ high ใหม่ได้นะครับ high ตรงนี้เนี่ยแท่งที่เป็น Shooting Star เนี่ย เจ็ดจุดเก้าห้า ราคาวันนี้สามารถยืนปิดเหนือ high ได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ก็ทำให้แนว high low ของเขานะครับ จะถูกยกขึ้นมาที่ เจ็ด บาท ถ้ามีการพักตัวลงมานะครับ ถ้าสมมุติตรงนี้เป็น false break แล้วราคาพักตัวลงมา ไม่ควรหลุด เจ็ด บาทนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าราคามันไม่พักตัวนะ ก็ต้องไปดูแนวต้านเลยนะครับ แนวต้านก็จะอยู่ที่ แปดจุดสี่ศูนย์ นะครับ นี่คือแนวต้านถัดไปที่เขาจะไปปะทะครับ ตัวที่ สิบสอง ครับ เอส ที จี ที มาแล้วนะครับ มาถึงจุดนัดหมายของเราแล้ว ก็คือในกรอบที่ผมให้ไว้นะ แปดสิบ บาท ชนวันนี้ชนแล้วก็มีการเด้งกลับลงมานะ ไม่สามารถยืนได้หรือว่าผ่านได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าน่าจะ take profit ก่อนละส่วนหนึ่งนะสำหรับ เอส ที จี ที เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจะสามารถผ่านกรอบนี้ไปได้หรือเปล่า เพราะกรอบนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ มีการชน หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้งไม่ผ่านครับ ครั้งที่ สี่ ครั้งนี้ก็ไม่ผ่าน ตัวถัดไปครับ ที วี โอ ที วี โอ Trend แน่นอนครับว่าเป็นขาขึ้นอยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน วันนี้นะครับก็สามารถ break high ขึ้นไปได้อ่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ปิดเหนือ high เดิมได้นะครับ แล้วก็มีการยก high low ขึ้นมานะครับ ยก high low ขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบสองจุดสองห้า นะ นี่คือแนวที่ห้ามหลุดเลยนะครับ ถ้ามีการพักตัว ส่วน high ถัดไปนะครับ ที่ตัว ที วี โอ จะไปปะทะนะ ผมเห็นที่ time frame มันเลยทีเดียวนะครับ high ถัดไปที่เขาจะวิ่งไปชนนะครับ ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า ครับ ตัวถัดไปครับ Tisco Tisco เป็นการเด้งของขาลงครับ ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัว ตัวที่ สิบห้า ครับ ดูโฮม ดูโฮมนี่เป็นขาขึ้นอยู่แล้ว วันนี้ วันนี้ทำ high ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวขอตีเส้นดูก่อนนะครับ วันนี้ ก็บอกว่าสามารถยืนเหนือ high ที่ สิบสี่จุดเก้า ได้เป็นผลสำเร็จครับ วันนี้ปิดที่ สิบห้า บาท แล้วก็แนว stop loss นะครับ หรือแนว high low ของเรานะ ก็จะถูกเลื่อนขึ้นมาไว้ที่บริเวณ สิบสี่ บาท สิบ สตางค์ครับ ซึ่งเป็น high low ล่าสุดนั่นเอง ตัวที่ สิบหก ครับ ที เอช คอม ที เอช คอม ตอนนี้ยังนะครับ ยังสร้างฐานไม่ได้ รอให้เขาสร้างฐานให้ได้ก่อน เขามีแค่มีการเด้งขึ้นมาเท่านั้นเองนะ ยังไม่มีการพักแล้วก็ทะลุให้เราเห็นนะครับ ก็ต้องรออีกสักหน่อยครับสำหรับ ที เอช คอม ตัวที่ สิบเจ็ด ที พี เอส ที พี เอส ทรงเป็นขาขึ้น ตอนนี้อยู่ในช่วงการพักตัว นี่เขาพักตัวตั้งแต่เดือนไหนเนี่ย ตั้งแต่สิ้นเดือนสิงหาคมนะครับ high คลื่นย่อยของเขาอยู่ที่ สองจุดหกแปด ถ้าทะลุไปได้มีโอกาสกลับไป test high ที่ สองจุดเก้าสอง ได้ครับ ส่วนแนว stop loss นะครับ แนว high low ล่าสุดของเขาเนี่ย จะอยู่ที่โซนนี้ครับ ถ้าราคาผ่าน สองจุดหกแปด ไปได้ แนว stop loss จะอยู่ที่ สองจุดสี่สี่ นะ แต่ต้องรอให้ผ่านให้ได้ก่อนนะครับ ตัวที่ สิบแปด นะครับ ที ไอ พี นะ ก็ยังคงเป็นขาลงอยู่นะ เพราะว่าราคามีการหลุดนะ หลุด high low ก่อนหน้านะครับ ซึ่งเป็นตรงนี้นะ หลุดลงมาละ วันนี้ก็เป็นการเด้งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะลงต่อเท่านั้นเอง ตัวที่ สิบเก้า ครับ ที เอช ไอ แอล อ่า ตัวนี้อยู่ใน case study ที่สอนในคลาสด้วยนะ ตอนนี้ ที เอช ไอ แอล ตอนนี้มีการ break high ขึ้นย่อยขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่มีการพักตัวลงมารอบนี้ high เดิมของเขานู่นนะฮะอยู่ที่ สามบาทสิบ สตางค์ กรอบล่างอยู่ที่ สอง บาทนะ ทรงตัวนี้จะคล้ายๆกับ ธานี เจ ดับเบิลยู ดี ซาบีน่า ช่วงที่ยังไม่ออกตัว จะคล้ายๆกันนะ มีการเด้งขึ้นชุดใหญ่นะครับ แล้วก็มีการพักตัวชุดใหญ่ และตอนนี้คลื่นย่อยมีการทำ high แล้ว มีลุ้นนะครับที่จะกลับไป test high ที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ ได้ ส่วนจุด stop loss นะครับ ไม่ควรหลุด สองจุดศูนย์สี่ นะ ที่มีการพักตัวลงมา ตัวที่ ยี่สิบ ครับ เจ ซี เค อ่า วันนี้ก็วิ่งต่อแล้วนะครับ หลังจากมีการทะลุ high คลื่นย่อยนะ เนี่ยครับ พอผ่าน high คลื่นย่อยที่ หนึ่งจุดห้าสี่ มาได้คือแท่งนี้นะครับ แท่งของวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยจำได้ว่าวันนี้ก็ติดสแกนด้วย พอผ่านปุ๊บ แล้วก็พักตัวไป สาม วัน วันนี้ขึ้นต่อนะ gap ตรงนี้ได้ถูกปิดไปแล้วนะครับ gap ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก เนี่ยก็เจอกันถัดไปนะ สองจุดสองสี่ นะครับ มีโอกาสจะไปถึงครับ ส่วนการพักตัวลงมานะ เราจะเลื่อนเลื่อนแนว stop loss นะครับ ต้องพูดว่า stop loss แหละ ถ้าถ้าไม่พูดคำนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันนะ เออ แนว stop loss ก็คือถ้าหลุดนะครับ ต้องคัดทิ้งนะ แนว stop loss ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสาม นะครับ อ่า ถ้าพักตัวลงมาไม่ควรหลุดแนวนี้ครับ ตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ที เอ็ม บี ที เอ็ม บี เป็นการเด้งขึ้นของขาลงนะครับ ต้องรอให้เขาสร้างฐานให้ได้ก่อนนะ นี่ครับ การเด้งขึ้นของขาลงนะ แล้วก็มี lower high อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับ ตัวที่ ยี่สิบสอง อี เอ โอ้โห อี เอ นี่ลงหนักเลย หลังจากเสียทรงนะครับ ช่วงโซนนี้นะ ช่วงโซนนี้ก็มีการเสียทรงแล้วก็ทิ้งตัวลงมานะครับ ตอนนี้แนว lower high ของเขาล่าสุดนะ อยู่ที่ สี่สิบสาม บาทนะครับ ชุดนี้เป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ นอกจากเขาจะสร้างฐานได้นะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะสร้างฐานได้หรือเปล่าในช่วงโซนนี้ ตัว ยี่สิบสาม ครับตริน ตอนนี้ก็เป็นช่วงของขาขึ้นนะครับ ขึ้นสวยเลย หลังจากทะลุ high ที่ สามสิบห้า สตางค์ได้นะ ก็มีการพักตัวนะครับ ชุดนี้นะ แล้ว high ล่าสุดของเขาจะอยู่ที่ สามสิบแปด สตางค์ และจุด stop loss นะครับ อยู่ที่แนว สามสิบ สตางค์ครับ หุ้นตัวนี้ก็ต้องเทรดกันไวหน่อยนะ เพราะว่าเป็นหุ้นตัวเล็กนะครับ ตัวที่ ยี่สิบสี่ ที ซี เอ็ม ซี ที ซี เอ็ม ซี วันนี้ก็สามารถทะลุ high ได้นะ แต่ว่าปิดเป็นแท่งแดงนะครับ ไม่น่าเลยนะ มีการ break high ได้นะครับ คลื่นย่อยก็แสดงจุดกลับตัวไปแล้วแหละสำหรับ ที ซี เอ็ม ซี นะ มีการขึ้นย่อนะครับ ลงมาทำ double bottom แล้วก็ทะลุ วันนี้เปิดเป็น breakaway gap ด้วยนะ เห็นไหม เขามีการสร้าง gap ขึ้นไปก็ถือว่าสวยครับ สวยเลยทีเดียว โอกาสไปปะทะ lower high เดิมที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ก็มีสูงครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามารอดูพรุ่งนี้กันดีกว่าว่าเขาจะยังยืนไหวไหม ส่วนแนว stop loss นะครับ ให้ไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ครับ ตัวถัดไปนะครับ ที แคป อ่า ที แคป นี่เป็นขาลงชัดเจนนะครับ ช่วงโซนนี้ไหลลงมาสร้างภูเขาขึ้นไปหนึ่งลูกนะ แล้วก็วิ่งลงอย่างเดียวเลย มาดูจุด low ล่าสุดของเขากันนะครับ low ล่างสุดของเขาอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า ตอนนี้ราคาเกือบถึงแล้ว แล้วก็เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วนะครับ เจอแนว low เข้าไปนะ ก็เริ่มจะมีการเด้งให้เห็นบ้างแล้ว แต่ว่าถ้าเขาจะกลับขึ้นไปให้ได้ เขาต้องมีการสร้างฐานนะครับ ทำจุดกลับตัวสวยๆซะก่อนนะ ตอนนี้นะครับ มัน มันยังไม่ทำจุดกลับตัว มันเป็นแค่การเด้งเฉยๆนะ ต้องมีการทำทรงนี้ซะก่อน ฉะนั้น ที แคป นี่ผ่านนะครับ ไปดูตัว ยี่สิบหก กัน Work Work ยังอยู่ในช่วงการสะสมกำลังครับ แล้วก็มองไปทางขึ้นมากกว่าลง เพราะว่าราคามีการทะลุ high แล้วนะครับ อย่างที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปในหลายๆคลิปที่ผ่านมา เพราะ Work เนี่ยก็ติดมาค่อนข้างบ่อยนะในตัวสแกนของเรา ราคามีการขึ้นย่อทะลุนะครับ พอทะลุเสร็จปุ๊บ ราคาก็มีการทิ้งตัวกลับลงมาเล่นที่กรอบเดิม กรอบเดิมของเขาก็อยู่ที่โซนนี้ฮะ เก้าจุดหกห้า นะครับ ที่เป็นกรอบล่าง กรอบบนอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทเนี่ย ทะลุเสร็จปุ๊บกลับมาเล่นกรอบเดิม แปลว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการสะสมกำลังครับ ถ้าไม่หลุด เก้าจุดหกห้า ก็ยังจะคงมีโอกาสที่จะขึ้นได้สำหรับ Work ครับ ตัวที่ ยี่สิบเจ็ด ซิก้า ซิก้าก็ขึ้นต่อนะ สวยเลยทีเดียว ราคาทะลุ high ช่วงโซนนี้ขึ้นมาได้เนาะ หนึ่งจุดเก้าห้า ก็วิ่งยาวเลยครับ ใครที่ไม่มีของแนะนำว่าอย่าตามนะครับ เพราะว่ามันขึ้นไปสูงมากแล้ว อย่าไปไล่ราคาเขาเลยฮะ รอให้เขาพักตัวก่อนดีกว่านะ พอพักตัวลงมาก็มีจุด high low เดิมนะครับ จุด stop loss เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไม่ควรหลุดเลยทีเดียว ตัวที่ ยี่สิบแปด W มาอีกแล้วนะครับ W นี่ทำ high หรือเปล่าวันนี้ โอ้โห เทรนเดิมเป็นขาขึ้นนะครับ ติด compare ของเรามาตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ ช่วง ยี่สิบ สตางค์ มีเพื่อนๆนะครับ เข้ามาเม้นด้วยว่าได้กำไรจากตัวนี้นะครับก็ต้องยินดีด้วยนะครับ และวันนี้นะถ้ายังถือต่อนะครับ ราคาก็ได้ทำ high ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไปปิดที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ก็ แนว stop loss จะถูกเลื่อนขึ้นมาจาก สิบหก สตางค์มาไว้ที่ low สิบแปด สตางค์ครับ เลื่อนขึ้นมา สอง สตางค์ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ครับ สวยเลย ตัวที่ ยี่สิบเก้า เป็น Warrant นะครับ ผ่านนะ ไปดูตัวที่ สามสิบ ครับ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ตอนนี้ เทรนเดิมนะ เทรนเดิมเป็นขาขึ้น แต่ว่ามีการเสียทรงช่วงโซนนี้นะครับ อ่า ก็เลยพลิกตัวลงมา แต่ว่าลงมาได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยครับ กลับตัวซะแล้ว ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ มีการขึ้นย่อทะลุเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ นะ การพักตัวลงมารอบถัดไปไม่ควรจะหลุด low ที่ ศูนย์จุดสี่หก ครับ ถ้าหลุดต้อง cut เลยนะ ผมคิดว่าน่าจะทรงคล้ายๆกับตัว Work น่าจะมีการลงมาสะสมกำลังซะก่อนแหละนะ ถ้าจะกลับเป็นขาขึ้นอีกสักรอบหนึ่ง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นทั้ง สามสิบ ตัวที่เรานำมาวิเคราะห์กันในวันนี้ ก็มีหุ้นหลากหลายตัวเลยนะครับ ที่เป็นทรงขาขึ้นที่น่าสนใจอยู่ ซึ่งจะสวนทางกับตลาดเนาะ เพราะว่าตลาดบ้านเราตอนนี้นะครับ ภาพรวมเป็นขาลง แต่ว่าหุ้นที่ติดสแกนมาส่วนใหญ่ก็จะภาพรวมเป็นขาขึ้นนะ ถ้าตลาดลงหุ้นที่ติดสแกนมาที่เป็นเทรนขาขึ้นอาจจะมีการพักตัว แต่ว่าวันไหนถ้าตลาดดีปุ๊บหุ้นที่ติดสแกนมาก็จะวิ่งขึ้น แบบวันนี้หลายๆตัวนะครับ อย่างซิก้าอย่างนี้ก็วิ่งขึ้นได้สวยเลย เจ ที เค อย่างนี้ครับก็สวยเหมือนกันนะ เพื่อนๆสามารถนำหุ้นที่ได้จากรายการไปทำเป็นการบ้านได้นะครับ วางแผนการเทรดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเทรดนะ และก่อนจากกันไปนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์สักสองเรื่องแล้วกันนะครับ เรื่องแรกก็คือสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero ของเรานะครับ ก็สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครได้เลยนะครับ และเมื่อเพื่อนๆเป็นสมาชิกกับช่องเราแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ ได้หุ้นการบ้านนะครับ จากช่อง Money Hero ของเรานะครับ ทุกๆวันอาทิตย์นะ เป็น list หุ้นการบ้านเพื่อให้เพื่อนๆเอาไปวางแผนเทรดกันต่อในสัปดาห์ถัดไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกสองคลิปที่มอบให้ก็คือคลิปการเลือกหุ้นเข้าพอร์ตที่จะลงทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็จะเป็นคลิปการอัปเดต เซ็ต ห้าสิบ Index Future กลางสัปดาห์นะครับ ที่จะลงทุกวันพุธครับ และอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนหุ้นอย่างจริงจังนะครับ อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ก็จะมีคอร์สการเรียนออนไลน์แบบกลุ่มปิดใน Facebook นะครับ เพื่อนๆสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ at money hero ได้เลยครับ และสุดท้ายนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง Money Hero นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับรายการหุ้นเด่นรอบวันวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ